กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีทั้งประโยชน์และโทษต่อร่างกาย ขึ้นอยู่กับปริมาณและวิธีการดื่มที่เหมาะสม ซึ่งผลกระทบต่างๆ มาจากคาเฟอีน และสารประกอบอื่น ๆ ในกาแฟ ประโยชน์ของกาแฟ การดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมของคาเฟอีนต่อวัน หรือประมาณ สองถึงสี่ แก้วกาแฟดำ มีประโยชน์ดังนี้ กระตุ้นการทำงานของสมอง คาเฟอีนช่วยให้ร่างกายและสมองตื่นตัว ลดความง่วง เพิ่มสมาธิ และช่วยให้รู้สึกสดชื่น เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย คาเฟอีนสามารถช่วยเพิ่มสมรรถนะและความทนทานในการออกกำลังกายได้ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรค มีงานวิจัยที่ชี้ว่า การดื่มกาแฟเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคเบาหวานชนิดที่ สอง โรคพาร์กินสันและอัลไซเมอร์ มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งตับ โรคตับแข็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ กาแฟอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหาย โทษของกาแฟ การดื่มกาแฟมากเกินไป หรือผู้ที่มีภาวะสุขภาพบางอย่าง อาจได้รับผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ดังนี้ ผลกระทบต่อระบบประสาท คาเฟอีนในปริมาณสูงอาจทำให้เกิดอาการกระสับกระส่าย วิตกกังวล ใจสั่น และนอนไม่หลับ เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน การดื่มกาแฟเป็นประจำอาจทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมทางปัสสาวะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร การดื่มกาแฟขณะท้องว่าง อาจกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการปวดท้องหรือไม่สบายท้อง และอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อน การติดคาเฟอีน การดื่มกาแฟเป็นประจำทำให้ร่างกายติดคาเฟอีน หากหยุดดื่มกระทันหันอาจมีอาการถอน เช่น ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย หงุดหงิด ผลกระทบต่อสุขภาพหัวใจ ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ ควรระวังการดื่มกาแฟ เพราะคาเฟอีนอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราว และหัวใจเต้นเร็ว ข้อแนะนำ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากกาแฟ ควรเลือกดื่มกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล นม หรือครีมเทียม และควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ไม่เกิน สี่ แก้ว และหลีกเลี่ยงการดื่มช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลานอนเพื่อไม่ให้รบกวนการพักผ่อน